ละหมอลำดีเต็มขัน พันเปอร์เซ็นต์บ่ต้องห่วง อาลำกันมาหลายหลวง ปีที่กายผ่านแล้วบ่มีแปลว่าสิเสียเดนอ จานวรวุฒิได้เอื้อเฟื้อ นิทานไม่มาเสนอ สาวหมอลำจำเด้อ สื่อนางเอออีผู้ลำลอง สาวนางเงาในห้องนอนคนเดียว เกี่ยวผ้าห่ม
เออ
พ่อแม่เป็นผู้เลี้ยงนั่นแล้วน้องกะอายเดนอ อายุได้หกสิบแปดปีกายสาว
โอ
ซุ้มเบ้าๆเขาจ้า
เออ
แม่ป้าเอ้ยเขากะเอิน ใจของนางยังเป็นแป๋วขานิ่งแฟนอยู่วัดป่าเดี๋ยวนี้มักยาคู่ค่ะ ไปวัดดู บ้าวนางหนาเพิ่นบ่เบาเห็นนางเฒ่าบ่นางนำ
เออ
ใจของนางอยากไล่ปั๊ม น้ำคุ้มเบิง บักว่าโป
เออ
น้ำคุ้มเบิง บักม่วงโป
เออ
ได้ยินเสียงโป่งยาคูโฮโอโฮโอเพิ่นทางโป่งดังกอง แล้วฟังเสียงโป่งดังหาว เห็นบ่าวสาวเก็บดอกไม้ดอกเทียนคู สาวหมอลำ กะสิไปนัดสู้
เออเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ เวียนเทียนแล้ว อีแม่เอ้ยเคยพูดไทยเออโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยหน้าโอ้ยเดโอ้ยหน้าเออเออเอยละนา คุณหมอค่ะ เพิ่นว่า ผู้ใดเสียงใหญ่ใหญ่เบิดสุยางได้ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ซอย